อืม เริ่มเฮ็ดแล้วนะครับแม่แม่ รออีกประมาณ อาทิตย์หนึ่ง เอาเมื่อใดอันเมื่อใดเฮ็ดเอาเมื่อใดเอาเทียนเข้าวัด เนี่ยจั่งซี้แหน่แหม เนี่ย อีพ่ออีแม่ ถ่ายคลิปให้เบิ่งก่อน เมื่อกินน้ำตาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ เชื่อในรักเท ฝืนกับแม่หนีตามพี่มา ยอมกินก้อนเกลือ เบิ่งแหน่ไปคักไปเนี่ยเกิดแทบช็อก เอาเบิ่งแหน่ อืม ไหลลงไปฮอดในไหนาสาโทเพิ่น ห่วยมาฮอดฝั่งพี้ตั่วนี่ ขยอกขยะก็สิหลายแหน่จักหน่อยนะครับ ของมันหลาย ถมจะถมนี่แล้วแล้วก็คือแล้วเลย ถ้าคิดว่าฉันนั้นสำคัญกับชีวิตคน ฟังทางนี้มันหลายโพดดินนะ ให้เขาไถไปฟังพุ่นอีกเนี่ย
งามงามลงจากฟังทั้งนี้
ฮะ
งามงามเทลงจากฟังทั้งนี้
อีกสองมื้อถ้าบ่ตกนี่ให้ มื้อ นี้ให้เขาเริ่มเลย
บ่เพิ่นพู้นแหล้วบ่เพิ่นพู้นแหล้ว
บ่เพิ่นก็สิได้อยู่ดอก ตอนนี้มันอาจจะยังไม่สวย แต่ว่าถ้าทำเสร็จแล้วมันจะสวยมากๆ อืม เวทขอไก่เนาะครับอีเนาะ อิหยังละปาม คือเรียนแล้วปานอิหยังแท้ ฮะ ไฟเป็นไฟ ปะมันไว้ก่อน อืม
ตอนใหญ่ๆแม่นี่ซื้อมาโดนหรือเปล่า
ทอดกรอบ
เดินอะไรได้ล่ะ แม่เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วเพิ่งเอาออกตอนใหญ่เงี้ยนี่ โดนก็ละมันยังมาเบิดอายุละมั้ง อายุใส่ เพราะว่าเอาแช่ในตู้เย็นแล้วใหญ่เงี้ยมาอยู่จังบ่ได้เอาแช่ ตู้เย็นบ่ถึงเบิ่งช่วงมันมันทำมันเบิดเลย มันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ แต่มันเลยว่า
เอาลงบ่พร้อมกันบ่นี่ฟาร์ม เป็นไฟนี่แหม
แต่โดดอยู่เนาะ
แม่นบ่ปาล์ม มันเลยสิมันสุกบ่ทั่วกันนะบัดนี้ อีกอันหนึ่งสิไหม้แล้วนะ
กรอบกรอบ
ถือกล้องไว้
สวัสดีครับผมแจ็คบโพเด็กโดน เสียงเฮียเหรอ
บ่แม่นเชฟกระทะห่างไงนี่ เชฟกระทะหรู บ่ได้ห่างได้หรูเลย นัดน้องปาล์มว่าอัน ไปซื้อเฟรนช์ฟรายอยู่แมคโครเด้อพะนะถ่ายอยู่หน้าแมคโครเด้อพะนะ ไปยืนถ่ายอยู่หน้าแมคโครตักนี่แหมอ๋อ แมคโครจังวะ
ตอนใหญ่โพด
ตอนนี้ต้องไม่ต้องเสีย น้ำมันมันอันมันต้องใส่ถ่วมๆ
หมดละโอ้ยยัง
เออมัน แต่ได้อยู่
คือ
กินมันเบิดกัน
นัวนัว
อืม แต่ได้เป็นเดือน มันบ่เบิดก่อน
ทอดสนิทอันบ่หรือว่าทอดอีก
ทอดอีกแล้วเนาะ
ตะเกียงอันรองน้ำมันดิแต่
เดี๋ยวนี่ใส่ อ้าวอีกอันหนึงไปใส่ มีแต่อันนี้
อืม
อืมเอามา
โอ้ยกล่องเอียง อ่ะ เฮ้ย
เนี่ย
ฮ้อนจ้ะ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน
อืมเอาเอาเนาะ
ฝนตกซะล่ะ
ก็โต
เป็นขี่ไป ต้ม ปลา พักคนหัวมันใส่ถุง ใส่หมูกิน
ความสามารถพิเศษ
ฮะ
<laughs> ความสามารถพิเศษ
กรอบไป
กรอบละละมั้ง ระวังน้ำมัน ฟง
มีส่งได้จังไง
อ่ะ <laughs> เราจับมันใส่เบิ่ง
ตามมาเลย
นะเป็นไฟนะ
มันอันนั้นอยู่ไงมันมันเย็นมันแข็งอยู่ มันก็ฟุ้งแหละ
<laughs> โอ้
ต้องถอดเอาเอา
สิบเอ็ดนาทีเหรอ
อะไรเอาปิดไปก่อนปิดไปก่อน